สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบริเวณเวทีกิจกรรมนะคะ ภายในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 2556 ค่ะ
และก็สำหรับในช่วงนี้นะคะเป็นพิธีช่วงที่สำคัญอีกหนึ่งช่วงค่ะ เพราะว่าจะมีพิธีต้อนรับเข้าสู่พิธีการมอบรางวัล
ค่ะ
ผู้ชนะการแข่งขันการถ่ายภาพแบบ One Shot Knockout ครั้งที่ 19 ซึ่งจัดขึ้นนะคะในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
11 สิงหาคมก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
โดยที่รู้สึกว่าแอบลุ้นด้วยหลาย ๆ ท่านตื่นเต้นมากๆ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการบันทึกภาพ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีการนะคะวางแผนดีๆ เล็งดีๆจุดโฟกัสต้องยังไง แล้ววันนี้รอบนี้ช่วงเวลานี้เราก็ได้ผลนะคะในการตัดสินของคณะกรรมการมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ และก็สำหรับในการ เขาเรียกว่าการประกวดแล้วกันนะคะสำหรับ One Shot Knockout ในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
เราได้รับความร่วมมือจากสมาคมถ่ายภาพแห่งสมาคมภาพถ่ายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนั่นเองนะคะบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ค่ะ ค่ะ
และก็ยังมีอีกหนึ่งสถาบันค่ะ เป็นสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สสวท ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้ค่ะ เรามีหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะ ที่จะขึ้นมาบอกกล่าวค่ะว่ากิจกรรมในครั้งนี้เราจัดขึ้นเพื่ออะไรนะคะ เอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอเรียนเชิญนะคะ ท่านอาจารย์อุปการจิรพันธ์นะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีหรือสสวทค่ะ ให้เกียรติขึ้นกล่าวนะคะ จุดประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับแล้วก็บริษัทไทยเบฟที่ให้ความสนับสนุน งานในครั้งนี้เราต้องการพัฒนาฝีมือทางการถ่ายภาพในมุมมองใหม่ๆนะครับซึ่ง หวังว่าเราจะได้ช่างภาพมือใหม่ๆมีการพัฒนาฝีมือกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามุมมองถ่ายภาพของแต่ละคนอย่างวันนี้วันช็อตเนี่ยเราได้ดูมุมมองได้หลายๆมุมมองนะครับเราก็จะได้เห็นแนวคิดเราจะได้พัฒนาแนวคิดใหม่ๆขึ้นมาอีกเพราะว่าถ้าเกิดว่า ผมเองก็เป็นช่างถ่ายภาพ สนใจนี้มาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าพอวันนี้ก็จะเห็นมุมมองที่เกิดขึ้นใหม่ๆแล้วเราก็พัฒนาของเราฝีมือขึ้นไปได้อีกนะครับหวังว่าคงได้การสนับสนุนงานเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ ก็ช่วงนี้ ก็คงจะกล่าวแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าสมาชิกห่างหายกันไปเยอะเลยเมื่อกี้อยู่ในห้องกันยังอยู่เยอะเลยตอนนี้ห่างหายเดินทางลงมาข้างล่าง <laughs> นะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านอาจารย์อุปการจีรพันธ์เป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
และในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญคุณนิติกรไกรวิเชียรนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวถึงการจัดกิจกรรม One Shot Knockout ในครั้งนี้เรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
ครับ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการสสวทท่านผู้บริหารสสวทนะครับรวมทั้งท่านสมาชิก สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดจนผู้ที่เข้าร่วมประกวด การแข่งขัน One Shot Knockout วันนี้ทุกท่านนะครับก็ สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รู้สึกขอบพระคุณทางสสวทเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ให้ความไว้วางใจให้เรามาร่วมจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมในวันนี้นะครับ One Shot Knockout เนี่ยเป็นกิจกรรมการแข่งขันถ่ายภาพ ที่เรียกว่าม้วนเดียวจบคือโดยปกติการแข่งขันถ่ายภาพทั่วไปหรือการประกวดภาพถ่ายเนี่ยก็มักจะเป็นการ ประกวดภาพถ่ายซึ่งใช้เวลา ยาวนานคือหมายความว่าให้โจทย์ไปแล้วก็อาจจะกำหนดเวลา2 เดือน 3 เดือนก็แล้วแต่นะครับแต่ในการแข่งขัน One Shot เนี่ยเรา จุดพิเศษของเราก็คือว่าทุกคนมาพร้อมหน้ากันลงทะเบียนไว้ก่อนมาพบกันแล้วก็ไม่มีใครทราบมาก่อนว่าโจทย์ที่จะได้รับในวันนั้นเป็นอะไรนะครับ เมื่อครบกำหนดเวลาให้โจทย์ไป ก็จะได้ เริ่มต้นพร้อมกันอย่างเช่นวันนี้โจทย์ของเราเนี่ย คือคำว่าเพื่อนนะครับทุกท่านก็มีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเท่านั้นเองในการตระเวนไปถ่ายภาพในบริเวณงานนี้เพราะว่า ข้อกำหนดข้อหนึ่งก็คือว่าภาพที่จะต้องถ่ายที่จะต้องส่งนี่ก็เป็นภาพที่จะต้องถ่ายในขณะที่หลังจากรับโจทย์ไปแล้วแล้วก็เป็นภาพที่ถ่ายในบริเวณนี้เท่านั้นนะครับซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญของการจัดการประกวดแข่งขันถ่ายภาพ One Shot Knockout เนี่ยก็คือการที่ต้องการฝึกฝนให้ ผู้ที่สนใจการถ่ายภาพเนี่ย รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยเฉพาะยิ่งโจทย์ที่ยังไม่ทราบมาก่อนจะต้องมาตีความในเรื่องของ ความหมายของโจทย์ที่ได้รับแล้วก็จะต้องบริหารเวลาในช่วงเวลาอันสั้นให้มีประสิทธิภาพที่สุดและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยนอกจากจะต้องถ่ายภาพด้วยความคิดตามโจทย์แล้วเนี่ยข้อสำคัญที่สุดก็คือจะต้องเลือกภาพให้ได้ ภาพที่ดีที่สุดด้วยนะครับจริงอยู่ในการถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยไม่มีใครถ่ายภาพมาภาพเดียว แต่ว่ากติกากำหนดว่าสามารถให้ส่งภาพได้เพียงภาพเดียว เพราะฉะนั้นการเลือกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเช่นกันนะครับหลายๆท่านอาจจะได้ภาพที่ดีมามากมาย แต่ว่าเวลาเลือกอาจจะไปเลือกภาพที่ไม่ตรงกับใจกรรมการ ก็อาจจะพลาดหวังไปนะครับ แต่ก็เราจัดกิจกรรมนี้เป็นประจำทุก 2 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากให้กับท่านอื่น ๆ ที่ไม่เคยเข้าร่วมประกวด One Shot Knockout ว่าถ้าหากว่าท่านสนใจนะครับ ก็ขอให้เข้ามาร่วมกัน จุดเด่นที่สุดของงาน One Shot Knockout อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในการตัดสิน นะครับ เราจะมีคณะกรรมการประมาณ 7-8 ท่านที่มาแสดงออกถึงมุมมองของภาพแต่ละภาพที่เข้ารอบมา ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับการที่นักถ่ายภาพเนี่ยจะได้ นำเอาข้อคิดต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าทั้งด้านบวกหรือด้านลบเนี่ยไป ใช้ในการที่จะพัฒนาการถ่ายภาพของตนเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของการจัดงาน One Shot Knockout ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับคุณนิติกรไกรวิเชียรนั่นเองนะคะสำหรับกฎกติกาแล้วก็วัตถุประสงค์ในการประกวดในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะ ช่วงนี้นะคะถึงเวลาที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีมอบรางวัลผู้ชนะการแข่งขัน การถ่ายภาพแบบ One Shot Knockout ครั้งที่ 19 กันแล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ในโอกาสนี้นะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านอาจารย์อุปการจีรพันธ์อีกสักหนึ่งครั้งบนเวทีนะคะ เพื่อที่จะเป็นผู้มอบรางวัลนั่นเอง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เรียนเชิญเลยนะคะ
ค่ะ และ
และตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะพี่นุกเดี๋ยวเราขยับมาทางด้านนี้ดีกว่าพร้อมแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลนะคะเพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นโฉมหน้าของผู้ที่คว้ารางวัลไปนั่นเองซึ่งรางวัลลำดับแรกที่เราจะประกาศค่ะพี่นุกเป็นรางวัลอะไรเอ่ย
รางวัลแรกที่จะประกาศค่ะ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ซึ่งรางวัลที่ได้นะคะ จะเป็นกล้อง Fujifilm Finepix XP 50 พร้อมด้วยกระเป๋าแล้วก็ Memory Card 4 กิกนะคะ รวมมูลค่ากว่า 5,000 บาทค่ะ
ใช่แล้วนะคะและผู้โชคดีของเราที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่
คุณกิตติศักดิ์วิชัยดิษฐ์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะและนี่คือผู้ที่คว้านะคะรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่2ไปนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลรวมมูลค่ากว่า 5,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะกับท่านแรกนะคะ นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2 กับการถ่ายภาพแบบ
ยินดีด้วย
One Shot Knockout ค่ะ
ใช่แล้วละค่ะ และรางวัลต่อไปค่ะจะเป็นการประกาศผลกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ซึ่งของรางวัลนะคะนั่นก็คือกล้อง Panasonic DNC FT20 GFA สีฟ้านะคะพร้อมกับกระเป๋าและ Memory Card 4 GB รวมมูลค่ากว่า 6,000 บาทค่ะ
และผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับคุณธนโชคภูมิสิริชโยค่ะ
เย้
ยินดีด้วยนะคะ ด้านหลังนี้คือ
รูปผลงาน นี่เลย
โอ้โห
บนจอเราขยับหน่อยดีกว่า
เราต้องขยับใช่ไหมคะ นี
นี่นะคะอุ้ยน่ารักมากๆอ๋อคุณดูดีๆก็คือเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งนะแต่ในหน้าผู้หญิงข้างในมีหน้าของเด็กอีก2คน
่ ทำไมคะ เอ๊ะสื่อถึงอะไรนะคะยินดีด้วยนะคะ
แหมนะคะผ่านไปแล้ว2รางวัลนะคะ
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์อุปการจีรพันธ์เป็นอย่างสูงนะคะ
เอาล่ะรางวัลต่อไปนี่เป็นรางวัลที่ทุกท่านจับตามองกันนะคะแล้วก็รอคอยดูผลงานค่ะเพราะว่ารางวัลต่อไปที่เราจะประกาศนะคะนั่นก็คือรางวัลของผู้ชนะเลิศการแข่งขันถ่ายภาพแบบ
เอาละ
One Shot Knockout ครั้งที่ 19 ค่ะและในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณนิติกรไกรวิเชียรค่ะให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนี้ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะและก็สำหรับรางวัลชนะเลิศ ผู้ที่ชนะการแข่งขันนะคะ จะได้รับรางวัลเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกล้องถ่ายรูปขนาดสูง 51 เซนติเมตรนะคะหล่อแบบสำริดอบน้ำผึ้งค่ะปั้นโดยนายวัชระประยูรคำนะคะอยู่ด้านหน้านี่เองนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่สวยงามมากๆนะคะไม่พอค่ะพร้อมด้วยสลักชื่อลงบนถ้วยรางวัลนะคะเพื่อที่จะเป็นเกียรติแก่ผู้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
โอ้โหรางวัลนี้นะคะสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้แน่นอนและผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันถ่ายภาพแบบ One Shot Knockout ครั้งที่ 19 ได้แก่
คุณกิ่งแก้วสุนทรปิติพัฒน์ค่ะ
เป็นสุภาพสตรีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ
โอ้โห ก็คือภาพที่เห็นบนจอนี้นะคะ
โอ้โหนี่คือหนึ่งในอุปกรณ์สื่อสารหรือว่าเทคโนโลยีที่เรารู้จักกันแต่วันนี้เทคโนโลยีมาอยู่ในภาพถ่ายแล้วก็เกิดความหมายขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะแหมยินดีด้วยนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านอาจารย์อุปการจีรพันธ์อีกหนึ่งครั้งบนเวทีนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลและก็ผู้ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายทุกท่านนะคะขึ้นบนเวทีเพื่อที่จะถ่ายภาพหมู่พร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
เรียนเชิญบนเวทีได้เลยค่ะ
รวมถึงนะคะในครั้งนี้อย่างที่ เมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางคุณนิติกรเองนะคะหรือว่าจะเป็นท่านอาจารย์อุปการเนี่ยได้บอกว่ามีผู้ที่ให้ความสนใจในการแข่งขันเยอะกันมากๆและเราจะมีการจัดนะคะเป็นประจำทุกๆ2เดือนด้วยนะคะพี่นุ๊กเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลได้หรือสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะว่าช่องทางในการดูรายละเอียดสามารถดูได้ที่ไหนบ้างเพื่อที่ในโอกาสครั้งต่อไปหรือว่าครั้งหน้านั่นเองนะคะคุณจะสามารถเข้าร่วมแชร์นะคะความประทับใจหรือว่าสื่อสารจากภาพแบบนี้นะในครั้งหน้าเนี่ยมีการแข่งขันแน่นอนแล้วก็รางวัลก็ประทับใจเช่นนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับการประกวดในครั้งนี้นะคะ One Shot Knockout ครั้งที่ 19 นะคะเป็นการแข่งขันการถ่ายภาพแบบ One Shot Knockout แบบนี้นี่แหละถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นความร่วมมือกันจากสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและก็สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวท.นั่นเองนะคะ
เอาล่ะนะคะเดี๋ยวเก็บภาพความประทับใจบนเวทีกันสักครู่หนึ่งนะคะ
และนี่ก็
ก่อนที่หลายๆท่านจะได้ไปชมภาพ เห็นในหน้าจออาจจะไม่หนำใจเดี๋ยวสามารถไปชมภาพได้นะคะเรามีภาพจริงที่เรามีการจัดประกวดกันมาตลอดทั้งวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลทุกๆท่านนะคะ
รวมถึงค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ที่ขึ้นมาร่วมมอบนะคะรางวัลบนเวทีแห่งนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณนิติกรไกรวิเชียรค่ะรวมถึง
แล้วก็ อาจารย์อุปการจีรพันธ์ด้วยนะคะ
และต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกับการติดตามในการมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยเอาเป็นว่าในครั้งหน้าต้องมาคอยลุ้นเหมือนกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ที่สามารถนะคะสื่อสารนะคะความหมายออกมาจากภาพได้ดีเป็นคนต่อไปค่ะ
นะคะก็รอคอยกันอีกได้นะคะแต่ว่าสำหรับช่วงนี้นุกกับหนิงนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน
ใช่แล้ว
และก็ต้องขอ พักเวทีไว้สักครู่หนึ่ง
จะตามไปดูภาพถ่ายที่ได้รางวัลนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักเวทีสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับความสนุกความรู้และของรางวัลในรอบหน้ารอบนี้พักเวทีสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ